ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CryptoGodz ทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับแอดมิน CryptoGodz Thailand อีกแล้วนะครับนะกลุ่มหลักตรงนี้ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับนะก่อนที่จะไปรับชมกดเข้ากลุ่มกันมาก่อนนะมาสอบถามหาความรู้ได้นะถ้าผมรู้ผมก็จะพยายามตอบให้นะครับนะก็พยายามหาคำตอบให้ได้ทุกคนเลยนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ พลังนะ Will Power กันบ้างว่า เราจะผ่านด่านตัวเนี้ยฉันต้องการจะผ่านด่านเนี้ยฉันต้องมีอะไรบ้างฉันต้องมีพลังเท่าไหร่นะโบนัสของพลังมียังไงบ้าง โอเคนะเดี๋ยวผมจะต้องพาทุกคนเข้าไปดูในส่วนของ หน้า gameplay กันเลยนะอย่างตรงเนี้ยของผมเนี่ยมีพลัง Will Power ที่น้อยมากนะเพราะว่าผมเนี่ยทำการสุ่มไข่เนี่ย สุ่มไข่1ใบเนี่ยมันจะได้1ตัวละครนะครับ1เซน แล้วก็ตาเผาก็ Legion Badge เนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะเนี่ยอันเนี้ยเห็นไหมระดับ3ระดับ4ระดับ5นะ1 2 3 4 5เนี่ยสูงสุดก็คือถ้าระดับ1ก็ใส่ได้1ตัวระดับ2ก็ใส่ได้2ตัว นึกออกไหม ระดับ3ก็3ตัวระดับ4ก็4ตัวระดับ5ก็5ตัวมันจะมีผลยังไงครับสมมุติว่าถ้าผมเนี่ยดูนะถ้าผมได้ระดับ5เนี่ยนั่นหมายถึงว่าผมจะบรรจุไอ้พวกเนี้ย1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวได้เลยโดยใช้แค่อันเดียว แต่ทีเนี้ย Legion Badge ของผมมันเกลือไง ใส่ได้1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวและอันเนี้ยใส่ได้2ตัวก็เป็น5 6เพราะฉะนั้นผมมีเซน6ตัว กับแบรดอีก5อันที่สามารถใส่ได้2ตัวอยู่1อันมันก็เลยขึ้นเลข6กับเลข5นั่นเกลือทั้ง ID เลยครับ <laughs> นะเกลือทั้ง ID เลย <laughs> ไม่รู้จะแบบมันพูดไม่ออกจริงๆนะมันเกลืออย่างเงี้ย <laughs> แบบเศร้าอ่ะเอ้ยไม่ไหว นะครับก็เลยต้องเล่นไปตามมีตามเกิดนะตอนนี้ก่อนนะแล้วราคาเหรียญก็ตกด้วยก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมนะ ทำไมอ้าวแล้วทำไมราคาเหรียญตกแล้วทำไมถือว่าเป็นโชคดีก็เพราะว่ามันได้เหรียญที่เยอะขึ้นนะแล้วราคามันก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดินละมี2อย่างคือถ้า เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้า เหล่าเดฟมาไม่รักภูก็ อะไรก็มีสิทธิ์ที่ดีขึ้นมาอีกมหาศาลเพราะว่านะในคลิปก่อนผมก็รีวิวแล้วว่ามันเข้า Exchange ทั้ง2ตัวเลยนะครับนะ ประมาณนี้ทีนี้ พลัง Will Power ของผมนะตอนนี้มันมีทั้งหมด484นะ484เนี่ยมันสู้ได้แค่ด่าน3นะเนี่ย1 2 3เนี่ยด่านเนี้ยแค่ด่าน3แต่มันมีตั้ง30ด่าน พระเจ้าช่วย มันมีตั้ง30ด่านแล้วผมจะไปผ่านได้ไงใช่ไหม แค่สุ่มมาขนาดนี้ยังไม่ไหวเลยนะในอนาคตเนี่ยมันก็จะมีระบบ Marketing นะครับมา Marketplace เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการจะไประดับไหนเพราะฉะนั้นมันของข้างในนั้นมันก็อาจจะมีราคาที่ต้องลงทุนเนาะ นะครับแล้วสมมติว่าใครแบบยังไม่ต้องอะไรขนาดนั้นอ่ะนะคุณซื้อเหรียญก๊อตนะตอนนี้ยังไม่ต้องเล่นก็ได้ยังไม่ต้องสุ่มก็ได้แต่ราคาที่ถูกตอนนี้คุณอาจจะอนาคตคุณอาจจะสามารถมาซื้อตัวที่แบบ สามารถมิ้นเหรียญออกมาได้เยอะก็ได้นะ ได้ reward เยอะ ทีนี้มาดูกันว่า ด่าน 30 ถ้าผมอยากจะผ่านเนี่ย ผมต้องใช้พลังเท่าไหร่นะครับอ่ะเบื้องต้นหลายๆคนดูคลิปแรกน่าจะเห็นแล้วเนาะเนี่ยผมมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ มันอัปเดตเข้ามาในระบบก็คือ เลเวล1เราต้องมีพลัง Will Power 150 เลเวล2เราต้องมีจะสู้กับบอสเลเวล2เนี่ย30 450 600 750 900 1,000เนี่ยยาวไปยัน 4,500 เห็นไหมเพราะนั้นถ้าผมต้องการที่จะสามารถกดสู้เนี่ยถ้าผมต้องการที่จะกดสู้กับไอ้บอสตัวสุดท้ายเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยดูดิ มันบอกว่าผมต้องมี Will Power อยู่ 4,500 แล้วตอนเนี้ยของผมมีอยู่แค่400 กว่า 450 กว่า เดี๋ยวนะ เหมือนกับเดี๋ยวผมรีใหม่ก่อน อ่ะเนี่ยผมมีแค่ 484 คุณดูดิแล้วผมจะเอาอะไรไปสู้กับมัน เห็นไหมเนี่ยผมจะสู้มันไม่ได้ เนี่ยตามตารางเนี้ยเนี่ยถ้าผมได้ตาหนึ่งเขาบอกนะอ่ะสมมุติถ้าคุณเข้าวันนี้แล้วราคาเหรียญอยู่ในระดับที่ประมาณเนี้ย 0.6 0.7 ถึง 1 เหรียญเนี่ยประมาณเนี้ยถ้าราคาเหรียญมันไม่ไปไหนนะแล้วคุณลงทุนนะวันนี้เลยอะณวันเนี้ย ถ้าคุณกด ได้ Will Power สูงๆ แล้วคุณสู้กับไอ้ตัวเนี้ยเขาบอกว่าคุณจะได้ ตามหลักของ Oracle เนี่ยประมาณ 400 กว่าเหรียญ นึกออกไหมนั่นหมายถึงว่าเนี่ย reward ของคุณเนี่ย659 God เนี่ยก็มันก็ประมาณ 400 กว่าเหรียญนะครับแต่ถ้าคุณได้ God 600 กว่า แล้วราคาเหรียญของตัวGod เนี่ยกลับขึ้นไปแค่ เอาแค่3อะสมมุติถ้ากลับขึ้นมา 3 ได้ กดตาเดียวได้เท่าไหร่ครับ ประมาณ1,200ถึง1,500เหรียญสหรัฐนะ50,000ถ้าคุณถือเหรียญแบบคุณกดตาเดียวเนี่ยคุณกดตาเดียวได้โอ้600เนี่ย600กว่า God เนี่ย แล้วถ้าคุณถือเหรียญยันมันไป3เหรียญอีกครั้งหนึ่งอะ50,000นะ แค่วันวันเดียวนะ แต่พลังคุณต้องถึงนะ แล้วต้องชนะให้ได้ ทีนี้ ยิ่งได้ reward มาก ใครจะให้ชนะง่ายๆ ถูกปะ ระบบนั้นก็ลดลงเรื่อยๆ ทีละ 2% 3% 4%เนี่ย จนมาถึงระดับ 40%ตั้งแต่ด่านที่ 26 ถึงด่านที่ 30 เนี่ย อัตราการชนะเนี่ยจะอยู่ที่ 40%เพราะฉะนั้น ก็เหมือนกับว่า 3 1 ใน 3 เนาะ อัตราการชนะ 1 ใน 3 ก็ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ ทีนี้ด้วยระบบเนี่ยมันมีโบนัส win rate เนี่ยเห็นไหมก่อนหน้านั้นยังไม่มีเนาะอันนี้คือเขาเขียนให้ชัดแล้วโบนัส win rate ก็คือถ้าเรามีพลังที่เกินทุกๆ 500 มันจะบวกเพิ่มอีก 10% add สูงสุดได้ที่ 90%นั่นหมายถึงว่าอะไรครับ ผมไม่ขอพูดไอ้พวกด่านต้นๆนะ ผมพูดด่านสุดท้ายเลยนะ นั่นหมายถึงว่าไอ้การที่คุณอยากจะได้ max limit อยู่ที่ 9 90%เนี่ย ถ้าคุณต้องการ win rate ซึ่ง win rate 90%ดูดิ มันมากกว่าด่านแรกที่มี will power 150 อีกนะ เห็นปะเยอะกว่าอีกนะ นั่นหมายถึงว่าคุณต้องมีพลังเท่าไหร่ครับ คุณต้องมีพลังของ will power อยู่เท่าไหร่ 7,000 ถูกไหม คุณต้องมี Will Power อยู่ที่ 7,000 แล้วก็คุณก็สามารถเล่นด่านสุดท้ายได้อย่างสบายใจ เพราะคุณมี Max Win Rate อยู่ที่ 90% เรียกได้ว่า7 วันน่าจะแพ้แค่วันเดียว หรืออาจจะไม่แพ้เลยก็ได้นะครับ ตามเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นนะคุณอาจจะได้เนี่ย400 กว่าเหรียญ400 กว่าเหรียญทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วนับดู ถ้าณวันนี้คุณอาจจะชะลอตัวหรือดูก่อน แต่ผมพูดถึงนะ มัน ถ้าไปถึงตอนนั้นนะคุณอาจจะได้เหรียญตอนที่มันราคาเหรียญ2เหรียญแล้วอะแล้วการที่คุณจะมาทำตัวละครที่ได้ขนาดนี้มันก็คงยาก ซึ่งไม่แปลกครับระบบ market มันยังไม่มีนะ มันยังไม่มีมันก็เลยแบบน่าจะยากที่จะได้ในระดับนี้เลยนะ แบบพลัง Will Power อยู่ 7,000 มาดูกันว่าพลัง Will Power 7,000 เนี่ย คุณต้องมีอะไรบ้างนะ เนี่ย คุณเห็นไหม ในอันเนี้ยลิงก์อยู่ข้างล่างนะ เข้ามาดูได้นะ อยู่ในปักหมุดของ CryptoGodz นะ พลังที่คุณต้องมีเนี่ย กว่าจะเป็น 7,000 คุณดูดิ Immortal เนี่ย มีโอกาสได้ 2% น่ะ คุณดู300 กว่าเนี่ย แล้วคุณต้องมี Immortal อยู่ทั้งหมดกี่ตัว ผมสมมุตินะ ผมเฉลี่ยเป็น 300ผมขอเรียกไปที่ Immortal เลยแล้วกันนะ สมมุติผมตีว่าเป็นDemigod กับ Immortal แล้วกันนะ ผมเฉลี่ยไปที่ 300 แล้วกันนะ7,000 หาร 300 เดี๋ยวผิด 7,000 หาร 300 เท่ากับผมต้องมีเนี่ยสองอันเนี้ยผสมกันเนี่ยอยู่ประมาณ 23 ตัว คุณพระเจ้า พระเจ้าช่วย 23 ตัว โอ้โห ใครมันจะมีวะ ใช่ไหม แล้วทีนี้พอ 23 ตัว 23 ตัวกว่า ตีไป 24 นะ ตี 24 เมื่อผมมี 24 ตัวเนี่ยของฮีโร่ของผมเนี่ย ผมต้อง มีดาวทั้งหมดกี่ดาวครับ มีตาเผาทั้งหมดกี่อันฮะ ถ้าสมมุติว่าเป็นตาเผาที่ผมตีกลางๆแล้วกันสมมุติเป็น4ดาวนะที่ใส่ได้4ตัว ผมก็ต้องเอา4ไปหาร แสดงว่าผมต้องมี6อัน นะครับ6อันก็คือหมายถึงว่าผมต้องมีตาเผาเนี่ยตัวเนี้ย สีเนี้ยเดี๋ยวนะไปที่ shop ดูนะ ปึ๊บ1 2 3 4นี่สีเขียวๆตัวนี้เนี่ยลองสุดท้ายเมื่อกี้ผมต้องมีทั้งหมด6อัน ซึ่ง rate ราคาปัจจุบันตกอันนึงอย่างนั้นน่ะประมาณ100กว่าเหรียญนะครับนะ6อันเนี่ย ก็จะบรรจุได้ ไอตัว Saint เมื่อกี้ ที่ผมบอกอ่ะเนี่ยตัว Immortal เนี่ยเห็นไหม Immortal กับ Demigod เนี่ย24ตัว นะเพราะนั้นก็จะสามารถตีนะครับตีด่านสูงๆได้อย่างสบายใจทีนี้มาลองคำนวณกันว่าเมื่อกี้อะไรครับ เดี๋ยวนะผมไปที่ Notepad หน่อย เรามีเซนใช่ไหมครับ เซนทั้งหมด24ตัวใช่ไหม พลัง 7,000 บวกบวกสมมติ 7,000 บวกนิดๆแล้วก็มีตัวแบรดนะตัวเผ่านะ Legion Bad เนี่ยเผ่าทั้งหมดเลย6อันใช่ไหมครับนะ6อันระดับ4ระดับ4นะทีนี้ พอผมมีตัวละคร20ไอ้ตรงเนี้ยราคามันไม่รู้นะว่าคุณจะได้ราคามาเท่าไหร่นะคุณจะสุ่มได้หรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ทีนี้มาดูคำนวณตัวพลังงานกันบ้างนะอีแลนเนี่ยไวทัลเนี่ย ผมต้องใช้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะเขาบอกว่า มันจะเป็นเงินของ rate คงที่นะก็คือ1ตัวละครเนี่ยต้องใช้ทั้งหมด7เหรียญไม่ใช่7เหรียญ GOD นะเป็น7เหรียญ USDT ก็คือณตอนเนี้ยณตอนที่คุณจะซื้อสัญญาเนี่ยคุณจะต้องเสียเงิน7เหรียญ แต่จะเป็นกี่ GOD เนี่ยไม่รู้นะครับนะเพราะนั้น7เหรียญปกตินะ7คูณประมาณ7คูณ35แล้วกันทีนี้ต้องไปคูณเพิ่มครับไปคูณกับ24ครับนี่คือ พลังนี่คือค่าสัญญาครับนะประมาณนั้นซึ่งผมตีไว้ตรงนี้มันคือ7วันนะครับนะ7อันนี้คือ7เหรียญนะคูณ35คูณ24จะเป็นออกเป็นเงินบาทครับนี่คือแค่ค่าพลังงานนะ24คูณ35คูณ7นะอยู่ที่ 6,000 แล้วครับมันเป็นระบบ Oracle เนาะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเข้าตอนไหนเนี่ยผมตีประมาณ 6,000 นะคุณจะเข้าตอนไหนแล้วคุณมีประมาณเนี้ย คุณก็เสียค่าสัญญาเนี่ย 7,000 เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ 6,000 6,000 ไปเรื่อยนะครับ เพื่อแลกกับวันละ 14,000อ่ะหมื่นสองอ่ะนะประมาณ 12,000 13,000อ่ะประมาณนั้นอ่ะ นะที่เป็น reward ตรงนี้เห็นไหม นะครับเนี่ยมันก็ใช้ประมาณนี้ นะอันนี้ก็เป็นการคำนวณคร่าวๆเนาะส่วนสัญญา15วันกับ30วันเนี่ยผมมองว่าระบบมันยังไม่ได้เอาเข้ามานะครับนะ มันก็จะน่าจะติดปัญหาตรงอีกนิดหน่อยเนี่ย buy เนี่ยมันก็จะเป็นแบบสัญญาที่เป็น7 7 7 7เหรียญเห็นไหมเนี่ยมันบอกว่าประมาณว่าถ้าคุณจะซื้อสัญญาเพิ่มเนี่ย มันอยู่ที่7เหรียญนะ ซึ่งในเงินของตัว GOD เนี่ยมันแปลงมาแล้วเนี่ยเป็น 10.647 เหรียญ GOD นะครับซึ่งใครที่ดูก่อนหน้านี้เนาะจะได้เห็นว่าโห ผมนี่ ไปเข้าเอาตอนที่แบบ ดอยเลยนะแต่ตอนนี้คือผมเองก็จะเข้าเพิ่มนะแต่ไม่ได้เข้าแบบเข้าตัวละครนะแต่แบบซื้อทิ้งไว้นะครับซื้อ GOD ทิ้งไว้เพราะผมมองว่าเงินจำนวนหนึ่งกับ ถ้าเขาอยากจะให้มันพังเนี่ยทั้งที่แบบมันยังไม่อะไรเริ่มต้นอะไรสักเท่าไหร่เลยผมว่ามันก็แปลกๆเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกมนี้มันหลายๆอย่างมันดูโอเคอะแล้วถ้ามันกลับมาดี คนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย มันก็คุ้มนะมันคุ้มเสี่ยงที่ตีซะว่าเหมือนซื้อหวยไปแล้วกันนะสำหรับผมนะผมคิดอย่างนั้น ยังไงก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับทุกท่านนะครับไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนนะอันนี้ผมแชร์ประสบการณ์ให้ทุกท่านได้เรียนรู้นะใครจะสนใจไม่สนใจก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ยังไงก็ขอให้ได้แบ่งปันแล้วกันนะวันนี้ผิดพลาดประการใดผมขออภัยด้วยนะยังไงก็สวัสดีครับขอบคุณครับ